สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกะปิคั่วกันนะคะ กะปิคั่วของเราก็มีส่วนผสม มีพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง เม็ดเล็กค่ะ อันนี้ อันนี้เราชอบเผ็ด ก็เลยใส่พริกแห้งเม็ดเล็ก ถ้าไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกแห้งเม็ดใหญ่นะคะ ก็จะมีปลาดุกย่างนะคะ ปลาดุกย่างก็ประมาณครึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มีกะปิประมาณสองช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ แล้วแต่ชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ ก็มีรากผักชี สามสี่ รากนะคะ มีตะไคร้ประมาณสามต้น มีน้ำปลานี่เราก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ กระชายนี่ก็ประมาณถ้วยประมาณนี้นะคะ ก็เต็มถ้วยเลย แล้วก็จะมีหอมแดงหนึ่งถ้วย กระเทียมประมาณสิบกีบนะคะ แล้วก็มีกะทิ หัวกะทิหางกะทิ แล้วก็มีชีฟ้า พริกชี้ฟ้า แดง ถ้า ถ้ามีชี้ฟ้าเขียวเหลืองแดงอะไรเงี้ย ก็จะสวยนะคะ ถ้าเราทำขายทำอะไรเงี้ยไว้โรยหน้า อันนี้เราทำทานวันนี้เราหาไม่ได้เราก็จะมีพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็เราจะเน้นที่ใส่เยอะก็จะมีกระชายกับหัวหอมนะคะ ที่ที่ใส่เยอะหน่อย คือหนึ่งถ้วยเต็มๆ ทีนี้เราก็จะมาโขลกทุกอย่างรวมกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตำ เดี๋ยวเราจะตำจะตำกระเทียมก่อนนะคะ กระเทียมกับกะปินะคะ อย่างกะปินี่เราซื้อมาไว้เป็นปีนะคะ มันจะกลิ่นไม่ค่อยดี มันจะเหม็นหน่อย เราก็ตำใส่กระเทียมเยอะๆนะคะ ตำนานๆหน่อย ก็จะทำให้กะปิหายหายเหม็นค่ะ อร่อยขึ้น จากที่เราเก็บมานานเป็นปี จะตำน้ำพริกกะปิหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ กะปิที่เก็บนานๆเนี่ย ให้มีรสชาติดีขึ้นก็ใส่กระเทียมเยอะๆ ตำให้เข้ากันนานๆเลย เดี๋ยวก็จะหายเหม็นก็จะอร่อยแล้วค่ะกะปิ มาพริกนะคะ พอพริกแหลกแล้วเราก็ใส่หัวหอมเลยนะคะ หัวหอมนี่ใส่เยอะหน่อยจะอร่อย นี่หัวหัวหอมเล็กไม่มีก็ใช้หัวหอมแขกหอมแขกแทนก็ได้นะคะ ใส่ รากผักชีไปเลยค่ะ ตะไคร้ ก็กระชายเลยนะคะกระชาย กระชายนี่ถ้าตรงอันไหนที่มันแก่ๆมันจะมีแกนกลางมันแข็งๆนะคะเราก็ตัดออกไปเลยนะคะ มันจะได้ไม่เป็นเส้นๆ จะได้ตำแหลกง่าย ตำให้แหลกนะคะ แล้ว เราก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปนะคะ ปลาดุกนี่ย่าง เรา ไม่ย่างเองแล้วก็ไปซื้อที่เขาย่างมาแล้วก็มาแกะเอาแต่เนื้อนะคะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดนะคะ เดี๋ยวเราถึงจะไปทำขั้นตอนต่อไปอีก เดี๋ยวเราโขลกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูอีกทีตอนที่เราโขลกเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราตำเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการผัดกันเลยค่ะ นี่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลมะพร้าว เวลาเราซื้อมาเยอะๆนะคะ บางทีเก็บใส่ ในโหล บางทีไม่สนิทมดก็เข้าไปนะคะ อันนี้ถ้าเรามีหม้อสแตนเลสนะคะ เราใส่ในหม้อสแตนเลสนะคะ มดจะไม่ไปยุ่งเลย ใส่หม้อสแตนเลสไว้ ปิดฝาแน่นๆก็ ไม่มีมดอะไรเข้าไปยุ่งได้เลยค่ะ ลองดูนะคะ บางทีซื้อมาเยอะๆก็ วางไว้แป๊บเดียวมดมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการผัดกันเลยค่ะ นี่เราก็ตั้งกระทะใส่หางกะทิลงไปก่อนนะคะ หางกะทิแล้วเราก็ใส่ที่เรา ตำไว้เรียบร้อยแล้ว ที่เราตำโขลกละเอียดไว้แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เราก็จะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ ไฟกลางถึงไฟอ่อน ค่อยๆผัดให้หอม ถ้าอยากให้ละเอียดกว่านี้ก็ไปลงเครื่องปั่นเลยนะคะ ผัดให้แห้ง พอเริ่มแห้งก็หอมมากเลยค่ะ พอเริ่มแห้งเราก็ใส่หัวกะทิไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ถ้าเกิดยังไม่เค็มค่อยใส่เข้าไปอีก อันนี้ น้ำตาลปี๊บ ใส่ไปประมาณสองช้อนโต๊ะ ขาดหวานอีกนิดนึงเราก็เติมหวานไปนะคะ ให้ออกรส เค็มหวานเข้มข้นนะคะ เค็มหวานมันเข้มข้น เราก็จะชิมดูว่า พอหรือยัง ใช้ได้แล้วค่ะ อร่อยแล้ว ให้ได้รส เค็มนิดๆ หวาน มันนะคะ เข้มข้น ต้องผัดให้แห้งกว่านี้นะคะ รสชาติใช้ได้แล้ว ก็ลองทำกันดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้ค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ แล้วก็มีผักสด ผักสดแตงกวามะเขือเทศ ขมิ้นขาว ผักสดได้หลายอย่างนะคะ คลุกกับข้าวนี่อร่อยมากเลยค่ะ ข้าวร้อนๆ กะปิซื้อกะปิอย่างดีหน่อยนะคะ จะอร่อย ถ้ากะปิไม่ดีก็ให้ทำแบบในคลิปนะคะ ให้ตำใส่กระเทียมเยอะๆ ตำให้เข้ากันกระเทียมเยอะๆ ให้แหลกเข้ากันกับกระเทียม แล้วกะปิจะอร่อยขึ้นจะหายเหม็นนะคะ เราก็ปิดไฟเลยนะคะ ใช้ได้ละ แห้งละ แล้วเราก็พริกนะคะ โรยลงไปเลย ของอร่อยทำทีไรต้องจามทุกที นี่ค่ะ นี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยใส่ชาม
วันนี้ก็มาชิมอาหารที่คุณแม่ทำให้นะคะ ในครัวแล้วแต่แม่ ไม่เคยกินเหมือนกันเนี่ยเพิ่งกินครั้งแรกเขาเรียกอะไรนะแม่
กะปิคั่ว
กะปิคั่วนะ ชิมก่อน เป็นแต่แซ่บเนาะ
กินกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะ
อืม ออกหวานหน่อยๆนะ
หวานเค็มนิดๆอืม
ครบรสเลยอ่ะ
มันจะมีมันด้วยนะ หวานมันเค็ม
ใส่ปลาด้วยเหรอ
มีปลาดุกไง
อืมมีกั้งหน่อย
ปลาดุก
อืมแซ่บ
ไม่ได้ใส่ชูรสนะ
เหรอ
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ทำอาหาร ไม่มีชูรส
อืม
ข้าวสวยก็มีนะ ร้อนๆ พอดีไปซื้อลูกสาวซื้อข้าวเหนียวมาก็เออ
อืม
กินกินข้าวสวยคลุกข้าว อร่อย
โอ้ยข้าวเหนียวร้อนๆอืม
แซ่บ ว่าจะลงคลิปส้มตำ กุ้งสดก็ เลยต้องเลื่อนมาอีกหน่อย เพราะว่ามันยังไม่ มันยังไม่ดีพอ เดี๋ยวให้มัน นั่นกว่านี้เดี๋ยวจะลงให้
เกิดมาเพิ่งเคยกินครั้งแรก
ให้ดู
แต่อร่อย
ช่วงนี้ยุ่งๆอยู่ก็เลยคลิปก็เลยไม่ค่อยได้ลงค่ะ มีธุระเยอะแยะ ก็เลย หายไปหลายวันหน่อย แต่เดี๋ยวก็จะทยอยลงนะคะ
ต้องกินกับผัก
มีงานเข้ามาก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป เดี๋ยวจะลงให้เรื่อยๆ
อร่อย รสชาติก็ครบรสเนาะ แต่หนูว่านะ มีลูกโดดด้วย ใครที่ชอบเผ็ดก็
มีมี
จกลูกโดดเลย
เพราะว่าอันนี้จะไม่ทำเผ็ดมาก
อืม
เผ็ดมากอะเด็กกินไม่ได้ ตอนนี้แม่ก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้แล้ว เผ็ดมากก็ปวดท้อง
อืม อืม แบบ อืม
นี่กินข้าวมาก่อนหน้านี้ใช่ไหม ไม่รู้ว่าแม่ทำ
อืม มาเซอร์ไพรส์
ว่านี่เขาว่า
เพิ่งกินข้าวแบบเมื่อกี้
ไปทำงานอยู่ที่ร้าน พอทำเสร็จแม่ถึงจะเรียกมาเอา
อืม
วันนี้แม่ไม่ได้บอกไงว่าจะทำอะไร
แซ่บว่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำพะแนงไก่นะ เดี๋ยวเพิ่งไปซื้อกับข้าวนะ
อืม
เดี๋ยวทำพะแนงไก่
แซ่บ สุดยอด อย่าลืมติดตามครัวแล้วแต่แม่นะคะ